สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องค่ะพี่ขาไอการะเกตุพระเครื่องจะพี่หรือจะเติมพุทธคุณก็ได้นะคะ พี่จ๋าหรือติดตามที่เฟซก็ได้ค่ะพี่ชื่อเฟซชื่อว่าการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ พี่ขาสนใจองค์ไหนนะคะ พี่ถ้าเกิดว่าภาพไม่ชัดยังไงนะคะ พี่รบกวนพี่ๆ add ไลน์หาแม่ค้าได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0840659180 ค่ะมาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกจ้ะพี่ องค์แรกจะเป็นมีดจ้ะพี่ จะเป็นมีดจ้ะพี่จ๋านะคะ แบบนี้เลยจ้ะ อันนี้จะเป็นมีดของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะจ๊ะ อันนี้จะเป็นมีดหมอของหลวงพ่อฤาษีลิงดำจ้ะพี่ ตามภาพนะคะ พี่ตามภาพขอไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะ อันนี้แม่ค้าได้มาสภาพนี้เลยจ้ะ แม่ค้าได้มาสภาพนี้นะคะ พี่ขาเป็นมีดหมอหลวงพ่อฤาษีลิงดำจ้ะ ขอไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะพี่ ขอไว้ที่ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทจ้ะพี่จ๋าเป็นมีดหมอหลวงพ่อชาตรีจ้า ภาพไม่ชัด add ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นพระหน้าปก พระหน้าปกอยู่ในกรอบพลาสติก 800 บาทจ้ะ เป็นพระกุนะคะ พี่เป็นพระกุ อันนี้เริ่มพลาสติกมาแล้วแถมห่วงให้ด้วยจ้ะ ขอไว้ที่ 800 บาทจ้ะ หนูขอไว้ที่ 800 บาทนะจ๊ะพี่สำหรับพระกุองค์นี้นะจ๊ะ 800 บาทปลายทาง 50 บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นปิดตาอะไรไม่ทราบที่จ้ะ 600 บาทจ้ะ ได้มาแบบนี้นะคะ อันนี้คือใต้ฐานจะเป็นรูโบอย่างนี้จ้ะนะคะ ด้านหน้าจะเขียนว่าเด็ก หนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าปิดตาที่ไหน หนูได้มาสภาพนี้จ้ะ 600 บาทจ้ะ 600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทจ้ะพี่ปิดตาไม่ทราบที่จ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดได้มาแบบนี้เลยจ้ะพร้อมใบค่ะพี่ หนูไม่ได้เอาใบให้ดูนะคะ หนูให้ดูแต่หลวงปู่ทวด 600 บาทจ้ะ หลวงปู่ทวดนี่ขอไว้ที่ 600 บาทนะคะ พี่เป็นเนื้อว่านนะคะ พี่เป็นเนื้อว่านจ้ะ ตามสภาพเลยนะคะ พี่ตามสภาพจ้ะ 600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทจ้ะพี่หลวงปู่ทวดเนื้อว่านจ้ะ สนใจยังไงภาพไม่ชัด add ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมจ้ะ อันนี้จะเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมฝังตะกรุดทั้งหน้าทั้งหลังนะคะ พี่ตามสภาพนะคะ 600 บาทจ้ะ เนี่ยค่ะ 600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทจ้ะเนี่ยค่ะพี่ เป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมนะคะ พี่ 600 บาทปลายทาง 50 บาทจ้ะ ส่วนนี้จะเป็นแหวนจ้ะพี่ 500 บาทจ้ะ แหวนอะไรไม่ทราบจ้ะพี่ 500 บาทจ้ะ 500 บาทปลายทาง 50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้เขาบอกว่าเป็น อะไรลูกอะไรไม่รู้ของเขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่อทบนะจ๊ะพี่ 500 บาทพอจ้ะนะคะ ลูกกลมๆนี้นะคะ พี่ หลวงพ่อทบจ้ะ 500 บาทจ้ะ ส่วนนี้จะเป็นตะกรุดดอกเล็กหลวงพ่อทบจ้ะพี่ 600 บาทจ้ะนะคะ ตะกรุดดอกเล็กหลวงพ่อทบจ้ะพี่ตามภาพจ้ะ 600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ตะกรุดหลวงพ่อทบจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะพี่ ได้มาใหม่อีกแล้วเขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่อพินะเป็นน้ำมันข้างในค่ะพี่700 บาทจ้ะ700 บาทค่ะพี่แต่หนูก็ไม่ทราบว่า อะไรนะคะพี่แต่เขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่อพินะอาจารย์พี่700 บาทจ้ะ ด้านในเป็นน้ำมันนะจ๊ะพี่ ส่วนอันนี้จะเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่พร้อมตะกรุด3 ดอก500 บาทจ้ะ ด้านหลังมีตะกรุด3 ดอกนะคะพี่ด้านหน้าจะเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่500 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่ เป็นเสือ2 ตัวจ้ะพี่นะคะ หันหลังตัวคอหันข้างหลังตัวหนึ่งหันข้างหน้าตัวหนึ่ง700 บาทจ้ะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับเสือ2 ตัวนี้จ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นมีดพ่อกลวยจ้ะพี่700 บาทจ้ะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะพี่ เป็นมีดหลวงพ่อกลวยนะคะพี่ได้มาแบบนี้เลยจ้ะ700 บาทจ้ะพี่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่เป็นมีดหลวงพ่อกลวยจ้า ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุดจ้ะ600 บาทจ้ะ เหรียญหลวงปู่สุดวัดกาหลงจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นปิดตาเชือกขั้นเต็มเลยค่ะพี่ ปิดตาเชือกไม่รู้เชือกอะไรแต่หนูเรียกปิดตาเชือก500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ อันนี้เป็นปิดตาไม่ทราบที่จ้ะพี่500 บาทจ้ะ เนี่ยค่ะ ปิดตาเก่าๆนะคะพี่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านฉุยจ้ะพี่700 บาทจ้ะ เก่าๆอย่างนี้เลยนะคะพี่สนใจยังไงภาพไม่ชัดนะคะพี่แอดไลน์จ้ะที่เบอร์โทร 0840659180 จ้ะแอดไม่ขึ้นโทรหาแม่ค้าค่ะเดี๋ยวแม่ค้าแอดหาคุณลูกค้าเองค่ะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่เหรียญหลวงพ่อท่านฉุยจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะ เป็นหลวงปู่ทิมจ้ะพี่ขอไว้ที่700 บาทจ้ะ ปู่ทิมจ้ะพี่จ๋า700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นปู่หมุนจ้ะพี่ปู่หมุน500 บาทพอจ้ะพี่ เป็นเหรียญปู่หมุนนะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อแดงจ้ะพี่ขอไว้ที่600 บาทจ้ะนะคะ เป็นภาพถ่ายหลวงพ่อแดงอย่างนี้เลยนะคะพี่ขอไว้ที่600 บาทจ้า ส่วนอันนี้เขาเรียกอุปคุปหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเป็นเนื้อเมกสิทธิ์จ้ะพี่700 บาทจ้ะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะด้านหลังมียันนะคะด้านหน้าจะมีรอยลงทองลงรักทองนะคะพี่ขอไว้ที่700 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นหลวงพ่อพระไสยพิมพ์หน้าอะไรไม่รู้ ไม่รู้เขาเรียกว่าพิมพ์หน้ายักษ์หรือว่าพิมพ์อะไรหรือว่าไม่ใช่ก็ไม่รู้ค่ะพี่หลวงพ่อพระใสนี่ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ หลวงพ่อพระใสขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นนางพญาอกนูนไหมคะพี่อกนูนนูนจ้ะถ้าไม่ใช่ต้องขออภัยจ้ะ500 บาทจ้ะนางพญาองค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมจ้ะเลื่อมจับขอบเงินอย่างนี้นะคะ ขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะ ขอไว้ที่ 1,000 บาทมองยากนิดนึงนะคะเพราะว่าตัวแม่ค้าเองก็ได้มาสภาพนี้จ้ะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมสนใจยังไงภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์จ้ะพี่แอดไลน์ 0840659180 จ้ะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมมาในกรอบอย่างนี้ 1,000 บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อทองสุขจ้ะพี่ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ เหรียญหลวงพ่อทองสุขขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อวงจ้ะพี่500 บาทจ้ะ นะคะ ด้านหลังมียัน500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นปิดตาเนื้อเมฆกระพัดจ้ะพี่ ดำดำลงทองมีรอยจานด้านหลังนะ มีรอยจานด้านหลังจ้ะพี่ขายตามสภาพนะคะแม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้จ้ะ600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ รูปหล่อปูหมุนจ้ะพี่500 บาทจ้ะนะคะ ตอกโค้ดด้วยมั้งเนี่ย ตอกเลขอะพี่500 บาทจ้ะพี่ รูปหล่อปูหมุนนี้ขอไว้ที่500 บาทนะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ อันนี้รูปหล่อโบราณไม่ทราบที่จ้ะพี่ ไม่รู้ว่าปู่เอี่ยมวัดหนังหรือเปล่าหรือว่ายังไงถ้าพูดผิดต้องขออภัยด้วยค่ะ500 บาทจ้ะ เนี่ยค่ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอจ้ะพี่500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่รูปหล่อพ่อยอดวัดหนองปลาหมอจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นงบน้ำอ้อยจ้ะพี่จับขอบอย่างนี้นะคะ600 บาทจ้ะสวยงามมากจ้ะพี่สวยงามมากค่ะพี่ค่ะพี่ดูความเก่าจ้ะ ขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่มีรอยจานด้วยอันนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ องค์นี้สวยงามมากเลยจ้ะพี่ยิ่งถ้าได้ใส่กรอบทองนะคะพี่โคตรสวยเลยค่ะเนี่ยค่ะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ เนี่ยค่ะ600 บาทจ้ะพี่ ส่วนอันนี้เป็นศิวลีจ้ะ เขาบอกว่าหลวงพ่อกลวยด้านหลังจะเขียนว่ากลวย600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทอันนี้น่าจะเป็นพระเนื้อดินนะจ๊ะพี่น่าจะเป็นพระเนื้อดินนะคะพี่นะคะ เป็นศิวลีจับขอบเปิดหน้าเปิดหลัง600 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นไพลีพี่นาจ้ะพี่600 บาทจ้ะ เนี่ยค่ะพี่ได้มาแบบนี้เลยนะคะพี่กิ่งไพลีพินาศจ้ะ600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นขุนแผนจ้ะพี่ด้านหลังจะเป็นตะกรุด2ดอก600 บาทจ้ะ เนี่ยค่ะ ด้านหลังจะเป็นตะกรุด2ดอกนะคะพี่ด้านหน้าจะเป็นขุนแผนจ้ะพี่600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินจ้ะพี่ขอไว้ที่600 บาทจ้ะองค์นี้สวยงามมากจริงๆจ้ะพี่นะคะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินจ้ะพี่จ๋า ส่วนอันนี้จะเป็นหลวงพ่อโสธรจ้ะพี่ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ เนี่ยค่ะ หลวงพ่อโสธร25อะไรเนี่ย08หรือเปล่าไม่รู้600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ปิดตาชีโบจ้ะพี่500 บาทจ้ะ เนี่ยค่ะ ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ปิดตาชีโบจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดจ้ะพี่ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ เหรียญปู่ทวดนี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นหลวงพ่อทวด ไหมแป๊บนึง เนี่ยเขียนว่าหลวงพ่อทวดอะค่ะ อีกฝั่งนึงเขียนว่าหลวงปู่ดูเนี่ยเหรียญนี้500 บาทจ้ะ เหรียญปู่ดู500 บาทจ้ะ อันนี้เป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ขอไว้ที่500 บาทจ้ะนะคะ เป็นเหรียญโบราณเก่าๆไม่รู้ที่นะคะพี่ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะพี่เป็นเหรียญในหลวงนะจ๊ะ600 บาทจ้ะ เนี่ยค่ะ เหรียญในหลวงนี่ขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่ตามภาพนะคะมองยากนิดนึงนะคะเพราะว่าเริ่มพลาสติกมันจะสะท้อนจ้ะพี่นะคะ600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่จ้ะพี่500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่เหรียญเก่าไม่ทราบที่จ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเป็นเนื้อกระไหลทอง600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นพระเทิดขนนกหรือเปล่าเนื้อสนิมแดง600 บาทจ้ะ ไม่แน่ใจว่าพระเทิดขนนกหรือเปล่านะคะพี่เป็นเนื้อสนิมแดงอย่างนี้เลยนะคะ600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นหลวงปู่สุของค์เล็กจ้ะพี่500 บาทด้านหลังมีรอยจานไหม ไม่มีจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่หลวงปู่สุขจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นพระกิ่งไม่ทราบที่จ้ะพี่500 บาทจ้ะ มีต่อโค้ดเลข7ด้วยนะคะพี่นะ ต่อโค้ดเลข7 500 บาทพอจ้ะพี่กิ่งไม่ทราบที่จ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นเนื้อว่านจ้ะพี่เป็นเจ้าสัวปู่บุญจ้ะพี่จ๋า500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นเสือพ่อวงจ้ะพี่500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่เป็นเสือหลวงพ่อวงจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะจ้ะเลื่อมพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลัง600 บาทจ้ะ ปิดตาหลวงปู่โต๊ะองค์นี้นะคะ พี่สวยงามมากจ้ะแล้วก็เลื่อมพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ โอเคนะคะ คุณลูกค้าค่ะถ้าเกิดสนใจองค์ไหนแล้วภาพไม่ชัดยังไงนะคะรบกวนพี่ๆ add ไลน์หาแม่ค้าได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0840659180 จ้ะ EP นี้ก็มีแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ